ปาเจ ราจาริยาบุษาครู ปาเจ ราจาริยาบุษาครู ย่อมือน้อมต่างผูกมาลา น้อมบูชา ครูบาพระคุณล้ำนำพาสร้างวางแนวคำสอนเพื่ออาทรครูสอนศิษย์ให้ได้ดี บารมีลำคำสอนครูสั่ง ข้าวแต่หลังศิษย์ยังได้ยิน บูชาไว้ในใจคือคำครู ศิษย์มุ่งสู่ในแนวทางปัญญา ปาเจ ราจาริยาบุษาครู ปาเจ ราจาริยาบุษาครู นำทางแจ้งป่านแสงงามเด่น ดัง จันเพ็ญสุริยาส่องฟ้า ส่องทางให้แด่ลูกศิษย์ด้วยเมตตา ส่อง ปัญญาให้ศิษย์สาภา เพียร ปาเจ ราจาริยาบุษา ครู อาเจ ราจาริยาบุษาครู ปาเจ ราจาริยาบุษาครู ปาเจ ราจาริยาบุษาครู ย่อมือน้อมต่างผูกมาลา น้อมบูชา ครูบาพระคุณล้ำ นำพาสร้างวางแนวคำสอนเอื้ออาทรผู้สอนศิษย์ให้ได้ดี บารมีลำคำสอนคู่สั่ง ข้าวแต่หลังศิษย์ยังได้ยิน บูชาไว้ในใจคือคำครู ศิษย์มุ่งสู่ในแนวทางปัญญา อาเจ ราจาริยาบุษาครู อาเจ อาจาริยาบูชา นำทางแจ้งปานแสงงามเด่น ดัง จันเพ็ญสุริยาส่องฟ้า ส่องทางให้แด่ลูกศิษย์ด้วยเมตตา ส่อง ปัญญาให้สุขสาภา เพียร อาเจ ราจาริยาบูชาโค อาเจ ราจาริยาบูชาโค
ก็
ปาเจ ราจาริยาบูชาโค ปาเจ ราจาริยาบูชาโค
ขอโอกาส เจ
ย่อมือน้อมต่างผูกมาลา น้อมบูชาครูบาพระคุณล้ำนำพาสร้างวางแนวคำสอนเพื่ออาทรผู้สอนศิษย์ให้ได้ดี บารมีล้ำคำสอนครูสั่ง ข้าวแต่หลังศิษย์ยังได้เฮียน รู้ บูชาไว้ในใจคือคำครู ศิษย์มุ่งสู่ในแนวทางปัญญา อาเจ ราจาริยาบุษาโค อาเจ ราจาริยาบุษาโค นำทางแจ้งป่านแสงงามเด่น ดัง จันเพ็ญสุริยาส่องฟ้า ส่องทางให้แด่ลูกศิษย์ด้วยเมตตา ส่อง ปัญญาให้ศึกษา ภาคเพียรอาเจ ราจาริยาบุษาโค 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 ย่อมือน้อมตา ธูปมาลา น้อมบูชาครูบาพระคุณล้ำ นำพาสร้างวางแนวคำสอน เอื้ออาทรครูสอนศิษย์ให้ได้ดี บารมีล้ำคำสอนครูสั่ง ข้าวแต่หลังศิษย์ยังได้ยิน บูชาไว้ในใจคือคำครู ศิษย์มุ่งสู่ในแนวทางปัญญา อาเจ ราจาริยาบุษาโค อาเจ ราจาริยาบุษาโค
ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปีมายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปีมายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi
Bhadantā. Avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
Sambuddhe aṭṭhavīsañca วาสาเพโร คา ภุปสเม ตุเต ปิปัสเสสนามาตุจักขุมันตาสติเร มโน สิงหิสปินามาตุสัพพะโพ สาตุกัมปิโตเปอัสสะโพสนามาตุนามาตา สตวาสิโน นามาตุกโกสันตาสมา คเสนาปมาติโน โกนาปนา สนามาตุสัมปนาสโพธิ มาโต กัสสะ สนามาตุเยปโม ตัสสะ ปฏิอังเกียปะตา
พุทธศักราช 2567 ซึ่งเป็นวันคล้าย การทำบุญอายุวัฒนมงคล ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูถาวรจิตจารักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอสูงเนิน ปีนี้พระเดชพระคุณ มีมงคลอายุ 78 ปี พรรษา 57 ซึ่งการมีชีวิตยืนยาวนาน มาถึงบัดนี้ ก็เพราะบุญบารมี ของพระเดชพระคุณที่ ได้ สะสม ได้ประพฤติปฏิบัติมา ตั้งแต่อดีตชาติมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ จึงทำให้พระเดชพระคุณมีอายุยืนยาวนาน องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสเป็นภาษาบาลี บทหนึ่งที่ท่านทั้งหลาย คงจะเคยได้ยินได้ฟังแล้วก็ชินหูอยู่เป็นปกติ บาลีบทนี้ก็คือ กิจโฉ มนุสสปฏิลาโภ การที่เราได้ชาติกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ก็นับว่าเป็นลาภอันประเสริฐ เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ได้มีชีวิตยืนยาวนาน มาถึง
วันนี้บัดนี้ ก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ได้มีโอกาส ได้สดับรับฟัง พระสัทธรรมเทศนา ต่อหน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรืออริยสาวกของพระองค์ก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว มีโอกาส ได้อยู่ในศาสนา เกิดมาร่วมในศาสนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่ามีพระพุทธเจ้า มาบังเกิดขึ้น มาตรัสรู้แล้วก็สอนให้เราได้ประพฤติปฏิบัติตาม ฉะนั้นความเป็นสิริมงคลทั้งสี่ประการนี้ มีอยู่ใน พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภออย่างสมบูรณ์ ได้ชาติกำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ มีอายุยืนยาวนาน มีโอกาสได้ฟังจนกระทั่งมีโอกาสได้บวชในร่มเงาของพระพุทธศาสนา เจริญมั่นคง ในศาสนธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกระทั่งดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอสูงเนินในปัจจุบันนี้ ฉะนั้นเก้าในนามของคณะสงฆ์ ได้นำพาคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ เพื่อเป็นการเพิ่มเติมเสริม บุญบารมี ได้ให้พระเดชพระคุณได้มีอายุมั่นขวัญยืนยิ่งขึ้น ในนามของคณะสงฆ์นี้ไม่มีสิ่งใด นอกจากขออำนาจ ของคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อยู่ในวัดใหญ่สูงเนินแห่งนี้ และ บรรพบุรุษบุรพาจารย์ ที่เคารพกราบไหว้มาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูศาสนการบริรักษ์หลวงปู่ใหญ่ จงประทานพร อำนวยพร ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน อายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ให้พระลูกพระหลาน ได้พึ่งพาอาศัย อยู่ในความสงบร่มเย็นตลอดไปและตลอดกาลนานเทอญ ชยันโต โพธิยา โม Re sa nahaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ.
เพราะว่าน้ำกับข้าวสารเนี่ยมันจะเป็น
ซื้อน้ำแดงแล้วลังหนึ่ง น้ำผึ้งลังหนึ่ง แช่
หมดงานนะครับ วัดใหญ่สูงเนิน
ที่นาง
จบด้วยน้ำผึ้งผสมมะนาว